สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิป Pick a Card ฉบับสั้นนะคะ โดยที่เราจะถามไพ่สั้นๆเลยว่าสิ่งที่คุณรอนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เอ๊ะ มันจะมาเมื่อไหร่ เอ๊ะ จะได้เจอเมื่อไหร่ เอ๊ะ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสิ่งที่คุณรอนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ โดยที่เค้กมีตัวเลือกให้เลือกเนี่ยเป็นการ์ดนะคะ 5 ใบตัวแทนไพ่ 5 กองด้วยกันนะคะ กองที่ 1 จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเหมือนเดิมนะ ก็คือ The Magician นะคะ กองที่ 2 Queen of Wands กองที่ 3 นะคะ Seven of Swords นะคะ กองที่ 4 นะคะ High Priestess นะคะ กองสุดท้าย The Star นะคะ 1 2 3 4 5 เลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเค้กเริ่มเลยนะ กับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ สิ่งที่คุณรอนะคะจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ อาจจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ 3 สัปดาห์หรืออีกประมาณ 3 เดือนนะคะ 5 ปี 7 ปีนะคะ เกิดขึ้นวันเสาร์นะคะ ประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะ ไปต่อนะคะกับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ หรือว่าคนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ อาจจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะคะ 2 สัปดาห์ต่อจากนี้ หรือว่า 2 เดือนต่อจากนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น 4 ปีนะคะ หรือเกิดขึ้นวันพุธนะคะ ประมาณนี้ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่ 3 หรือคนที่เลือก Seven of Swords นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ 4 วัน 4 สัปดาห์นะคะ หรือในช่วงประมาณเดือนมกราคมนะคะ หรือว่า 10 สัปดาห์ต่อจากนี้ หรือว่า 10 เดือนต่อจากนี้นั่นเองนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ใบที่ 4 หรือว่าคนที่เลือก High Priestess นะคะ อุ๊ยร่วงไหมเนี่ย ไม่ร่วง โอเค สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ จะเกิดขึ้นในอีก 12 วันนะคะ หรือว่า 12 สัปดาห์นะคะ บางคนนะคะจะมี 1 ปีนะคะ หรือว่าวันอาทิตย์นะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบสุดท้ายนะคะ ใบที่ 5 นะคะ ดูซิว่าสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ อาจจะเป็นเดือนเมษานะคะ 1 สัปดาห์ต่อจากนี้ หรือว่า 1 เดือนต่อจากนี้นะคะ หรือจะเป็น 3 ปีต่อจากนี้ หรือวันอังคารนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ